นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเตรียมแถลงข่าวลาออกจากการเป็นสสในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันพฤหัสที่ สาม กุมภาพันธ์เพื่อลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโดยพรรคก้าวไกลเปิดตัวนายวิโรจน์เป็นแคนดิเดตชิงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาทำให้ที่ผ่านมาผู้สมัครในนามพรรคการเมืองจำนวนสองคนซึ่งรวมถึงนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์จากพรรคประชาธิปัตย์ส่วนผู้สมัครรายอื่นตัดสินใจลงแข่งในฐานะผู้สมัครอิสระหนึ่งในนั้นคือนายชัชชาติสิทธิพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรขณะนี้กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพียงสองแห่งเท่านั้นที่ยังไม่ได้เลือกตั้งหลังรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่างจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศที่ทยอยเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาท้องถิ่นไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้ภาครัฐก็ยังไม่ได้กำหนดวันเลือกตั้งท้องถิ่นของสองแห่งนี้อย่างเป็นทางการมีเพียงการตอบกระทู้ถามระหว่างการประชุมวุฒิสภาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเท่านั้นที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเผยว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และถ้าหากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบก็อาจจะกำหนดวันเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ไม่มีวันหยุดมากเท่าเดือนอื่นๆ